อันนี้เราก็ดูจำนวนถ้าจำนวนสุนัขจรจัดมีสามแสนนะครับ อ่ะ เอาง่ายๆเลย
เราต้องมีหน่วยเก็บ เก็บในที่นี้ <laughs> หมายว่าเก็บไปเลี้ยงต่อครับ เก็บไปทำหมัน และต้องมีสถานที่ให้เขา วันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้น
คงทำไม่ได้เหมือนฝรั่งเขานะครับก็คงต้องดูแลเพราะว่าความหลากหลายเป็นเสน่ห์ของกรุงเทพที่อยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ผมมองว่าอย่างที่ที่เรียนนะผมมั่นใจว่าวิธีการแก้ปัญหาดีสุดคือเปลี่ยนภาระเป็นพลัง นั้นเราจะเห็นว่าหมาจรจัดต่างๆเนี่ยฝึกได้นะครับเพราะว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันก็โตมาแบบธรรมชาติเขาก็อยู่ในสังคมที่สังคมมันสัตว์เลี้ยงสัตว์จรจัดและสุนัขเขาเนี่ยก็มีปัญหา ดูตัวอย่างของพระเจ้าอยู่หัวสิครับคุณทองแดงเป็นไงครับก็คือมาจากสุนัขข้างถนน เดี๋ยวนี้ดูสิเชื่องได้ฝึกได้นะครับนั้นเราจะต้องมีเรื่องของการเมื่อ ไม่มีเจ้าของแล้วเนี่ยกทมต้องทำหน้าที่นี้กทมควรจะมีหน่วยงานเรื่องนี้อย่างเป็นจริงเป็นจังแล้วก็ เอาเอาใจใส่จริงๆเพราะว่าจำนวนประชากรของสัตว์จรจัดเนี่ยรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับผมว่า เป็นล้านแล้วนะครับนะครับเพราะฉะนั้นสัตว์เลี้ยงที่อยู่ที่บ้านวันนี้อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักแต่วันหน้าจะมีปัญหาก็ได้เพราะหลายบ้านก็ดูแลไม่ไหวอะนะครับเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยพอเพิ่มจำนวนขึ้นมากขึ้นมากขึ้นค่าอาหารค่าดูแลแพงหรือที่เลี้ยงสุนัขตัวหนึ่งบางพันเนี่ยเดือนเกือบหมื่น ถ้าออกมาหลายตัวเนี่ยนะครับก็เกิดปัญหาภาระเราต้องวางแผนทั้งสัตว์เลี้ยงที่อยู่ที่บ้านและวางแผนประชากรสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในบ้านรวมถึงปัญหาสัตว์จรจัดที่มีอยู่แล้ววันนี้ สามสี่ แสนตัวเนี่ยจะต้องดูแลเป็นระบบก็เรื่องใหญ่ละเป็นล้านแล้วนะครับเป็นล้านเป็นล้านตัวได้เพราะฉะนั้นเราต้องมีหน่วยงานด้านนี้ผมมองว่าก็ต้องเกิดทำพอมีสำนักงานนี้ขึ้นมาเนี่ยต้องดูแลที่สำคัญคือให้ความรู้ ความรู้เหมือนกับวางแผนเลยว่าคุณจะคิดว่าคุณจะเลี้ยงได้กี่ตัวในอนาคตด้วยรายได้ของคุณเนี่ยคุณสามารถจะดูแลเขาได้กี่ตัวงั้นคุณจะทำหมันไหมหรือคุณจะทำอย่างไรหรือคุณจะคิดว่ามีเท่านี้ตัวที่เหลือจะไปไง ไปฝากขายไหมหรือจะบริจาคให้ใครได้เป็นการแมทชิ่งเพราะมีหลายคนอยากเลี้ยงสุนัขดีๆแต่ไม่มีเงินซื้อนะ จริงไหมครับงั้นถ้าเราทำแมทชิ่งได้แล้วเกิดมีคนมารับไปดูแลได้อันนี้ก็แก้ปัญหาไปได้ด้วยนะครับส่วนหนึ่งก็คือที่บอกว่าเนี่ยต้องมีโรงเรียนฝึก นะครับตัวอย่างคุณทองแดงแล้วการฝึกฝนที่ดีเนี่ยเปลี่ยนภาระเป็นพลังและกลายเป็นสัตว์ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมได้ในหลายๆด้านช่วยเหลือคนตาบอดก็ยังทำได้ช่วยเหลือเป็นอย่างที่บอกดมยาเสพติดก็ได้มาช่วยดูแลความปลอดภัยมาเป็นสุนัขเฝ้าบ้านหรือเฝ้าทรัพย์สินต่างๆได้นะครับนอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของบ้านพักที่ต้องดูแลนะครับต้องมีบ้านพักของสัตว์จรจัดรวมถึงโรงพยาบาลสัตว์จรจัด ครับแล้วก็แมทชิ่งผู้ใจบุญมีคนบอกงบประมาณมาจากไหน คนไทยใจบุญครับ ถ้าจัดเป็นระบบเนี่ยนะครับ แล้วเป็นการแก้ปัญหาสังคมด้วย คนชอบบริจาคก็บริจาคตรงนี้ได้สามารถร่วมกันได้นะครับ แล้วก็จะต้องทำอย่างไรที่ให้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ร่วมกันได้โดยแบบไม่เกิดปัญหา ก็ต้องฟังประชาคมคุยกันทั้งหมด และที่สำคัญที่สุดในการจัดการเรื่องนี้นะครับ ผมว่าในห้องนี้รู้ดีที่สุด ถ้าผมได้ผู้ว่ากรุงเทพมหานครผมก็จะเชิญท่านเนี่ยมานั่งคุยกัน แล้วก็วางแผนร่วมกันแก้ปัญหาร่วมกันครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเชิญคุณเสรีพิสุทธิ์ครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ ผมอาจจะมีประสบการณ์แตกต่างจาก
ผู้อาจารย์ชลดาใช่ไหมครับใช่ครับ ครับ คำถามของท่านนะครับ แล้วก็เป็นความเห็นด้วยครับผมคิดว่าเป็นประโยชน์มาก อันแรกผมเห็นด้วยนะครับ กับอาจารย์ชลดาว่าปัญหาสัตว์จรจัดหรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงเนี่ย ซึ่งวันนี้เลี้ยงอยู่วันหน้าจะไม่เลี้ยงก็ได้ เพราะออกลูกเยอะขึ้นนะครับจะดูแลไม่ไหวเนี่ย เป็นปัญหาระดับชาติแล้วแล้วด้วยจำนวนประชากรสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับ ผมว่าเป็นล้านเนี่ยสูงแล้วนะครับ ผมต้องดำเนินการร่วมกันนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยในฐานะของกทมที่ดูแลพื้นที่เนี่ยนะครับ แก้ได้ ผมตอบเรื่อง outflow ก่อนนะครับว่าทำอย่างไรนะครับ ในแง่ outflow คือจะทำให้ไงออกจากในแท้งนี้ของอาจารย์ที่บอกนะครับว่าอยู่เยอะแยะแล้วเนี่ยจะออกไปยังไงเนี่ยนะครับ ผมก็เรียนว่าที่หนึ่งเนี่ยจะต้องให้ความรู้ประชาชน นะครับ ประชาชนควรจะมีความรู้ว่าการเลี้ยงสัตว์เนี่ย ในบ้านมันเป็นประโยชน์อย่างไร แล้วเลี้ยงอย่างไร อันนี้สำคัญมาก หลายคนชอบซื้ออย่างผมเนี่ยลูกสาวอยากได้ ผมก็ซื้อให้ แต่ไม่รู้หรอกเขาเลี้ยงยังไง นะครับมันก็เป็นปัญหานะครับ ก็รักลูกเห็นลูกก็เห็นอ่านหนังสือก็บอกแหมให้เด็กเนี่ยเลี้ยงสัตว์เนี่ยดีนะจะได้จิตใจอ่อนโยนดีเอาด้วย แต่เลี้ยงอย่างไรเนี่ยอันนี้ไม่รู้นะครับ ก็หาทางซื้อหนังสืออ่านเอาบ้างอะไรบ้างนะครับผมว่าตรงนี้ต้องให้ความรู้เรื่องของการดูแลจุดที่อยู่ในบ้านเนี่ยที่พร้อมกับวันหนึ่งอาจจะกลายเป็นออกไปนอกบ้านนะครับ ตรงนี้เองก็ถ้าได้ความรู้ดีอย่างถูกต้องแล้วเป็นประโยชน์อย่างไร ให้ความรู้อย่างถูกต้อง ผมว่าบางทีสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในแท้งเนี่ยอาจจะเอาโฟลส่วนหนึ่งในของท่านเนี่ยนะครับ ก็คือว่าคนอาจจะขอกลับไปเลี้ยง นะครับเพราะเห็นประโยชน์ของการมีสัตว์เลี้ยง โดยเฉพาะวันนี้กรุงเทพก็เป็นสังคมผู้สูงอายุแล้ว ผู้สูงอายุเจ็ดแสนแปดแสนคนนะครับเหงาเหมือนกันนะครับบางทีสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็เป็นที่ผ่อนคลายและเป็นเพื่อนได้นะครับ ก็สามารถที่จะให้ความรู้เหล่านี้ได้ว่าเป็นอย่างไร ถ้าประชาชนมีความรู้เข้าใจกับการที่จะเลี้ยงสัตว์อย่างถูกต้องถูกวิธีเนี่ยก็เป็นการที่จะช่วยแก้ปัญหาเอาโฟลได้ส่วนหนึ่ง ผมก็มองว่าสัตว์ที่ออกมาจากจรจัดคงแยก ถ้าสุขภาพดีสภาพดียังเหมาะกับการเลี้ยงอยู่เนี่ยนะครับ ก็คงจะต้องทำยังไงสัตว์จรจัดเหล่านี้ให้สุขภาพดี นะครับ ฝึกเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับเข้าบ้านได้ ก็คือจะมีคนที่มารับต่อไปได้ อย่างที่ผมเรียนตอนต้นมันมีคนอีกเยอะแยะ อยากเลี้ยงสัตว์ดีๆแต่ว่า ไม่มีเงินซื้อบ้างไม่มีเงินที่จะซื้อบ้างหรือว่าไม่รู้วิธีบ้างถ้ามีความรู้เข้าใจส่วนหนึ่งก็จะกลับเข้าบ้านอีกส่วนหนึ่งกลับไปเป็นประโยชน์ต่อสังคมก็คือมาฝึกนะครับก็ดูทักษะของสัตว์แต่ละชนิดที่มาหรือสุนัขประเภทนั้นพันธุ์นั้นนะครับเช่นจะไปช่วยคนพิการไหมนะครับอาจจะไปช่วยคนตาบอดได้หรือสัตว์เนี่ยฝึกไปเฝ้าบ้านไหมนะครับช่วยแก้ปัญหายาเสพติดได้ไหมอันนี้ก็เป็นการลดจำนวนนี้ได้ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนที่พิการหรือป่วยก็ต้องไปเยียวยารักษา นะครับแล้วก็ต้องสงเคราะห์ไปนะครับอันนี้แน่นอนว่าถึงเวลาสิบปีสิบห้าปีเขาก็ต้องจากไปนะครับผมมองว่าตรงนี้เรื่องของการโปรผมมาแจ้งประเด็นนี้นะครับส่วนเรื่องไมโครชิปผมน่าเห็นด้วยนะครับเพราะว่าการฝังไมโครชิปไม่เพียงแค่รู้รู้ว่าใครเจ้าของนะแต่สามารถรู้ประวัติเขาด้วยเพราะบางทีเราปลูกแล้วเจอก็จะรู้ประวัติของสุนัขตัวนี้ว่าเขาเป็นอะไรมีติดเชื้ออะไรไม่เคยเป็นอะไรไหมครับเพราะในไมโครชิปสามารถมีข้อมูลที่สำคัญที่พอสมควรที่จะให้เวลาเห็นปุ๊บเนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้เลยนะครับ เรื่องภาษีเนี่ยครับก็น่าสนใจนะครับอาจารย์ครับแต่ว่าต้องศึกษาดูนะฮะว่าการเลี้ยงจะเสียไม่เสียยังไงแต่ผมมองมุมหนึ่งแล้วผมว่าถ้าคนบริจาคเงิน ให้กับกทม ในการที่กทมจะนำเงินนี้ไปช่วยดูแลเพราะงบประมาณเนี่ยไปการเสริมเงินบริจาคที่มาเสริมเรื่องงบประมาณในการแก้ปัญหาสัตว์จรจัด นะครับจะเป็นโรงพยาบาลก็ดี จะเป็นโรงฝึกก็ดีหรือจะเป็นโรงเรียนหรือจะเป็นบ้านพัก สัตว์จรจัดก็ดีถ้าประชาชนและองค์กรเอกชนเนี่ยบริจาคเงินเข้ามาเพื่อการนี้เพราะว่าเป็นปัญหาสังคมหนึ่งนะเป็นปัญหาสังคมอย่างหนึ่งถ้าบริจาคเท่านี้ผมว่าน่าจะขอรัฐบาลขอลดหย่อนภาษีได้ เพราะเป็นการเหมือนกับเงินบริจาคที่ไปช่วยแก้ปัญหาสังคมเนี่ยสามารถเอาไปหักใช้จ่ายของบริษัทหรือองค์กรนั้นได้นะครับอันนี้ผมว่าน่าสนใจและผมเชื่อว่าถ้าเจรจาขอบคุณมากครับถ้าเจรจาให้กับรัฐบาลรัฐบาลน่าสนับสนุนได้นะครับน่าจะเป็นไปได้นะครับก็คงเห็นด้วยนะครับว่าโดยสรุปว่าเป็นปัญหาระดับชาตินะครับที่ต้องร่วมกันบูรณาการทำงานด้วยกันแล้วถ้ามีผู้ว่าที่ไม่สังกัดพรรคเนี่ยนะคุยกับรัฐบาลไหนก็ได้แก้ง่ายครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมว่า
ขอบคุณครับคุณสายพินครับ ผมว่าปัญหาจริงทุกอย่างนะเราเห็นแล้วก็มันหมักหมมปัญหามานานหลายปีแล้วเป็นสิบสิบปี ถ้าพูดจตุจักรนี่ก็ต้องเป็นเวลาเป็นสิบปีมาแล้วนะครับใช่ไหมครับเป็นเวลานานมาแล้วที่เรา ปัญหาผมว่ากรุงเทพรู้ดี รู้มากกว่าใครเลยเพราะว่าเป็นศูนย์กลางเป็นเมืองหลวงประเทศไทยคนมีความรู้รวมกันอยู่ที่นี่แต่ปัญหาพวกเราเนี่ยอะไรที่ผิดกฎหมายทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับทำไมมันถึงไม่ถูกจัดการอย่างเรียบร้อยสักที ในความคิดผมจะเป็นความเชื่อที่ต้องมาสมัครคราวนี้ ผมคิดว่าเป็นเพราะ เราแก้ปัญหาแบบนักการเมือง เราไม่ได้แก้ปัญหาแบบนักบริหารเมือง วันนี้จำเป็นต้องเอานักบริหารตัวจริงเสียงจริงไม่ใช่ตัวแทนใครแล้วส่งมาลงต้องเป็นนักบริหารที่มีความตั้งใจทำงานเพื่อคนกรุงเทพแท้ๆและถูกคนกรุงเทพเลือกโดยตรงไม่ใช่ตัวแทนใครส่งมาแล้วมีความรู้ความเข้าใจอย่างแท้จริงเนี่ยจะแก้ปัญหาได้ขอให้กรุงเทพเลือกคนที่มีความรู้ประสบการณ์จริงๆมาทำงานผมเชื่อในจุดนั้นเลยมาสมัครอิสระไม่งั้นผมก็อยู่พรรคไปแล้วนะครับผมเชื่อว่าพรรคทำงานไม่ได้ในกรุงเทพมหานครควรอิสระจากการเมืองและประสานด้วยทุกฝ่ายและทำงานแบบมืออาชีพแบบลูกจ้างที่จะมาบริหารเมืองผมไม่ได้มาเป็นพ่อเมืองนะครับผมมาเป็นลูกจ้างเมืองให้ท่านนะครับกินเงินเดือนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทเอาประสบการณ์ทั้งชีวิตมาทำนะทุกเรื่องแก้ได้ถ้าแก้อย่างมืออาชีพนะครับแล้วก็ร่วมมือประสานทำอย่างไม่หาประโยชน์ไม่แสวงประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นที่ท่านพูดเนี่ยไม่ยากเลยเพราะมันไม่ได้มีแค่นี้อีกเยอะกว่านี้ที่กฎหมายมีหมดที่เรื่องไม่ถูกต้องไม่ถูกคุณธรรมเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับเป็นสิบสิบปีมาแล้วถ้าท่านยังเลือกเหมือนเดิมท่านก็ได้เหมือนเดิมนั่นแหละ นะท่านเลือกนักการเมืองท่านก็ได้แบบเดิมถ้าท่านลองเปลี่ยนดูสิลองนักบริหารบ้างลองอิสระบ้างอาจจะได้ใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ
เชิญคุณอนุทินครับ ครับ ขออนุญาตสุดฤทธิ์ครับ คือเรื่องปัญหา การจำนำจำหน่ายเนี่ย